โอ้ได้เยอะมากเลยครับดู โอ้โห ครึ่งถุงครับถุงขนาดของโลตัสครับ ประมาณห้าโลกว่าครับ สวัสดีครับผมวันนี้ อยู่กับเสือภูเขาเช่นเคยนะครับวันนี้เรา มายิงปลากลางคืนกันนะครับ ก็หน้าหนาวนะครับ หนาวพอสมควรเลยนะครับ เราจะมาดำน้ำยิงปลา ตอนกลางคืนนะครับว่าจะมีหรือเปล่านะครับ ก็มืดพอสมควรนะครับไฟฉายส่อง นะครับ ได้แล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆกันครับ นะครับได้แล้วนะครับปลาตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ นี่ครับ กลางคืนก็จะมืดหน่อยนะครับในกล้องก็อาจจะไม่ค่อยเห็นนะครับ นะครับน้ำตื้นมากนะครับใช้วิธีการส่องเอานะครับ รู้สึกว่าจะเจอนะครับ เจอครับแต่ว่าหลุดไปนะครับ น้ำค่อนข้างที่จะขุ่นมากเลยครับ นี่ครับเราจะดูปลานะครับบ่อของบ่อแรกก่อนนะครับ ในนี้ครับเดี๋ยวผมเปิดแป๊บนึง มัดแล้ว มันแล้ว แกะให้ดูดิ ถือกล้องอยู่ แกะให้ดูดิ ดูก่อนดูก่อนใจเย็นๆอากาศมันหนาว ก็เป็นแม่น้ำบนดอยนะครับก็ ไม่ได้มีปลาตัวใหญ่มากนะครับเป็นปลาธรรมชาติ เราจะได้ปลากดครับแล้วก็ปลาตะเพียนครับ ไซส์ประมาณนี้ครับไซส์ไม่ใหญ่มาก ตีนไปแย่แล้วก็โดน อะไรสักอย่างไม่รู้ครับ
ทายอยู่เป็นปลาอะไร เอ้ย
ปลาอะไรโอ้โหเอาตีนไปแย่ข้างในครับดู
ปลาเข้ากางเกงทุกคน
โอ้ยตัวเล็กปล่อยปล่อยเขาเรียกปลาว่าสวยอยู่
ไม่เป็นไร เราจะปล่อยมันไป
อ่าปล่อยไป
โอ้ยเหี้ย
โอ้โห
ชั่วโมงเกย
เมื่อกี้เอาตีนไปแย่ แถวลาก
แย่ไล่ปลานะครับ
ยางพารานี่ครับไล่ปลาออกมาหรือว่า ปลามันดันเข้าไปข้างในนะครับ ดู วิธีการเอาตีนแย่เข้าไปครับแล้วก็ส่องปลาที่มัน ออกมาครับ ตีนฝั่งนี้จะ แย่เข้าไปในโพรง ของมันนะครับแล้วก็พวกหญ้า ตรงนี้ครับ โอ้โหปลาเข้าไปเฉยครับ ก็ สภาพ พื้นที่ที่เรามา ยิงปลากลางคืนครับก็จะเป็นพวก ป่ายางครับ ก็อยู่ท้ายๆหลังสวนหลังป่ายางนะครับแม่น้ำไม่ใหญ่มากครับ ก็เห็นว่านะครับช่วงหน้าแล้งแบบนี้ บวกกับวิกฤตโควิดด้วยนะครับก็ มาหาอาหารครับไว้ประคอง ชีพตามวิถีคนบ้านบ้านนอกนะครับ เราจะส่องแถวนี้ดูนะครับ อาจจะมืดหน่อยครับ ปลาตัวเล็กครับ นี่ เราติดตามใกล้ๆเลยนะครับ ตามแสงครับ เอาตีนแย่ไปด้วยนะครับ แล้วก็ ไล่ให้มันออกมาครับ วิถีบ้านนอกครับหากิน กับธรรมชาติครับหากินบ้านๆเอาดำลงไปแล้วนะครับ ออกมา ครับได้หรือเปล่าครับโอ้โห โอ้ยปลาไซส์นี้ถือว่าใหญ่นะครับหายาก ก็ กับแม่น้ำลึกแบบนี้ครับอย่าไปให้ความหวังอะไรมากครับ ใส่เข้าไปนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปเปิดดูอีกทีหนึ่งครับว่า ได้เยอะขนาดไหนนะครับ ดูวิธีการหาครับ จะมืดนิดนึงครับ จะบรรยายให้ดู ใช้ตีนแหย่เข้าไปในโพรงด้วยครับกับพวกรากไม้รากนี้ครับ มันออกมาแล้วก็ ถือโอกาสตอนนั้นยิงเอานะครับ โอเคเราจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ เราจะกลับแล้วนะครับแต่ว่าเราจะเอาพวกเศษไม้นี่ออกนะครับ เพื่อให้ครั้งต่อไปน้ำจะได้ใสนะครับ ก็ เป็น ข้อดีสำหรับเราด้วยนะครับ ที่เรามายิงมาส่องจะได้เห็น ปลาดีนะครับจะได้เห็นชัดๆนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรา จะเดินทางกลับกันแล้วนะครับเพราะว่า มาได้เรื่องอากาศมันหนาวด้วยนะครับแล้วก็ คือหน้าแล้งครับน้ำมันจะตื้นมากเลยนะครับคือจะไม่ค่อยมีปลานะครับ เดี๋ยวเราจะไป ดูปลาที่บ้านกันครับเพราะตรงนี้แสงสว่างมันน้อยนะครับ เราจะไปเทให้ทุกคนดูกันครับ โอเคนะครับตอนนี้เรามาถึงบ้านแล้วนะ เราจะเปิดดูปลาข้างในกันนะว่า มีหลายตัวที่ตอนเราไปยิงไม่เห็นครับแล้วก็ ไม่ได้เห็นช็อตที่ยิง ตัวปลานะครับเพราะว่าเราไม่ได้เป็นคนยิงโดยตรงครับวันนี้ เพราะว่าแม่น้ำที่มันแห้งนะครับแล้วก็ พื้นที่สำหรับการยิงมันแคบนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูปลาว่าได้ปลาอะไรบ้างนะครับแล้วก็ได้ตัวไซส์ขนาดไหนนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันครับ นี่ครับอันนี้เป็น ปลากดครับดู ไซส์นี้ครับใหญ่มากๆเลยนะ แล้วก็ตะเพียนก็มี ไปกับพี่ชายสองคนครับยิง ประมาณ ชั่วโมงนึงครับ นี่ได้เกือบเกือบห้าโลครับเยอะมากๆเลยนะครับดู นี่ครับได้เยอะมากเลยนะครับดู จะไปแช่เย็นไว้ก่อนนะครับพรุ่งนี้ค่อยมา เอ่อทำครับดู โอ้โห ครึ่งถุงครับถุงขนาดของโลตัสครับ ประมาณห้าโลกว่าครับ ดู โอเคนะครับสำหรับใครที่ ชอบคลิปแบบนี้นะครับแล้วก็อยากให้ทำคลิปแบบนี้บ่อยๆครับก็ มีอะไรที่ไม่ดีก็หรือว่าพูดผิดนะครับก็ คอมเมนต์บอกกันได้ครับแล้วก็ ใครที่ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของผมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ